สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมโคตรเด็ดกลับมาเช่นเคยครับผมวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมวูฟแฮมตันครับผมพบกับ Nottingham Forest ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับผม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับผมบาเลนเซียพบกับเอลเซ่เอลเซ่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมสเปอร์ดูเดือดกับเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนครับผม เอาเป็นว่ามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมวูฟแฮมตันครับผมเปิดบ้านพบกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่า Nottingham Forest นี่อยู่ในช่วงที่ ค่อนข้างที่จะวิกฤตพอตัวนะครับผมเพราะตอนนี้อยู่ท้ายๆของตารางเลยนะครับผมแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะโดนรับน้องแรงไปหน่อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่ารอบนี้โคจรมาเจอกับวูฟแฮมตันก็อาจจะพอที่จะสู้ได้นะครับผมแต่อย่าลืมว่าวูฟแฮมตันเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่เรามาวัดจากสกอร์ไม่ใช่สกอร์สิเขาเรียกว่าสถิตินะครับผมของทั้งสองทีมที่ผ่านมากันก่อนเลยและกันนะครับผมทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยล่าสุดนะครับผมเสมอให้กับทางด้านของเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของ วูฟแฮมตันเนี่ยสามนัดติดเลยนะครับผมแพ้มายังไม่เจอชัยชนะเลยนะครับผมเช่นเดียวกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองทีมสามนัดล่าสุดนี้ยังไม่เจอชัยชนะเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่คู่นี้น่าจะดูเดือดเผ็ดมันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าต่างคนต่างก็อยากได้สามแต้มนั่นเองนะครับผมส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับผมแต่เป็นทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับผมที่เอาชนะจากสองในสามได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นว่ายังไงวูฟแฮมตันน่าจะแน่นอนนะครับผมเพราะเป็นเจ้าบ้านด้วย ก่อนว่าตามนี้แล้วกันนะครับผมวูฟแฮมตันน่าจะเอาชนะทางด้านของ Nottingham Forest ได้นั่นเองนะครับผมตัดไปที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างดีกว่านะครับผมลาลิก้าสเปนครับผมบาเลนเซียครับผมพบกับเอลเซ่นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเอลเซ่นี่อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะย่ำแย่กันพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของบาเลนเซียนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ปั้นนักเตะได้ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เคยมีดาวยิงหรือว่ากองหน้าในตำนานอย่างดาวิดปิยาด้วยและกันนะครับผมก็เป็นว่าอันนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงปัจจุบันกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยบาเลนเซียก็ค่อนข้างที่จะ ผลงานก็ไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ทางด้านของเอลเซ่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรย่ำแย่พอตัวอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะรู้สึกว่าทรงบอลจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนแล้วกันฮะสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมจากสถิติการ การเจอกันนัดล่าสุดทั้งสามนัดนี่เรียกได้ว่าบาเลนเซียนี่สามารถเอาชนะได้ทั้งสามนัดเลยละกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าบาเลนเซียกินขาดอะไรประมาณนี้เลยละกันนะครับผมส่วนสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยเรียกได้ว่าก็ ก็ชนะมาสองนัดจากสามนัดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านของเอลเซ่ก็เรียกได้ว่ายังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยในสามนัดล่าสุดนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่บาเลนเซียกินเหงียมอย่างแน่นอนครับผม ก็ยังไงอย่าลืมดูอัตราราคาการต่อรองด้วยและกันนะครับผมราคาน้ำดำน้ำแดงอันนี้สำคัญเลยและกันนะครับผมอ่ะมาต่อกันที่สเปอร์กับเอเวอร์ตันเลยและกันนะครับผมเอเวอร์ตันนี่ก็ค่อนข้างที่จะสตาร์ทออกตัวได้ค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรเลยและกันนะครับผมส่วนทางด้านของสเปอร์ก็เรียกได้ว่ายังคงเส้นคงวาไว้ได้นะครับผมกับฟอร์มที่เรียกได้ว่า ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับผมก็อาจจะเจอทีมใหญ่ก็อาจจะสะดุดไปบ้างนะครับผมแต่ว่าการที่เขามาเจอกับทีมกลางๆตารางนี่ก็อาจจะทำให้เขาเรียกความมั่นใจแล้วก็เรียกความฮึกเหิมกลับมาก็ได้นะครับผมสเปอร์ครับผมพบกับเอเวอร์ตันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นว่ายังไงสเปอร์นี่น่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าจะวัดจากเนื้องานอย่างเดียวนี่ก็คงไม่ได้นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ่ะขอให้เป็นสถิติการเจอกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเสมอมาทั้งสองนัดนะครับผมแต่นัดล่าสุดนี่เป็นสเปอร์นะครับผมที่สามารถเอาชนะได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับผมสเปอร์ถ้าเกิดว่าได้ยิงแล้วนี่เขาจะยิงไม่หยุดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่เอเวอร์ตันนี่นัดล่าสุดนะครับผมก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมส่วนก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่ากู้ชีพมาขึ้นมาได้บ้างนะครับผมชนะเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ชนะทางด้านของเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมส่วนสเปอร์ครับผมก็ผ่านไบรตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับผมซึ่งไปเสมอมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ ก่อนหน้านั้นเคยแพ้ให้กับอาร์เซนอลด้วยนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่น่าจะเป็นสเปอร์นะครับผมที่เป็นเจ้าบ้านแล้วก็น่าจะคว้าชัยชนะได้อย่าง ดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสามนัดอ่าไม่ใช่สามนัดดิอ่าเรียกว่าอ่ะสามนัดแหละสามนัดที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับผมก็ล้วนแต่เป็นเจ้าบ้านทั้งนั้นเลยนะครับผมที่สามารถเก็บชัยได้นะครับผมว่าจะเป็นวูฟแฮมตันครับผมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ทางด้านของบาเลนเซียครับผมน่าจะชนะทางด้านของเอลเซ่แล้วก็สเปอร์ครับผมน่าจะชนะทางด้านของเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ